ไปไป
ถ่ายวิดีโอเลยขี้เกียจถ่ายเป็นคลิป เอ้า
อุ้ยอะไรวะ
ระเบิด
ไอ้นี่ก็มี เอาแตงให้เขา
อ๋อ มันตกใจ อ้าวอ้าว <laughs> อะไรของมัน
กินยาวเกินไง
ใหญ่ เอาเข้ามา
ไปเร็ว
กินใหญ่ยาวเกินไป
ถ่ายวิดีโอ วิน้ำตกเนี่ย น้ำตกสวย
ด้านล่างมีปลาเปล่าวะนะ
เออ มีปลาหรือเปล่า เฮ้ย ทำอะไร
เฮ้ยหมาป่า
อันนี้หมาปี
ว้าว หมาป่ากินเนื้อไหมเหรอหมาป่า
อย่าเอาไป
เขาไม่ให้เข้า
หมาจิ้งจอกเหรอ
รวดไฟฟ้าเปล่า
อ๋อมันคือหมาจิ้งจอก
หมาป้า
หมาจิ้งจอกนั่นน่ะ
อย่าให้นะ
มาเรื่องหมาจิ้งจอก อะไรอะ
อันนี้
ลิงโลเอส
ลิงโลเอส อันนั้นอะไรอ่ะอุ้ยลิง
ทำไมมันปีนเก่งจัง
ดูดิ ลิงไม่ได้นอนมา
อ้าวมาทะเลาะกัน
มันตีกันอยู่
อย่าจับรถอย่าจับลวดนะเป็นไฟฟ้าไม่รู้
ลิงตัวนี้น่ารักอ่ะ ชอบตัวนี้น่ารักอุ้ย
อุ้ยไก่
อูดกัด อูดกัด
มีไก่กับนกแก้วด้วย
เธออูดกัด ระวังอูดมันกัดอุ้ยนก
อุ้ยอันนี้ไก่บ้านเรา มีนกแก้วด้วย เราชอบไก่
ขา ไกลไกลไกล
ไก่จิ๊บ ไก่เอ้ย ไก่น้อย ทำอะไรอยู่อะ
ไปต่อ
มีเสียง
ขาตัวเนี่ย
อุ้ยดูนี่ มดตัวใหญ่มาก
ขา
พี่แจ๊คมีป้ายเตือนอยู่ว่า
ดูดิ มดแปลงร่างปะเนี่ย น่ากลัว ตะวันอยู่ด้วยกันดิ
เฮ้ย
ก็ไม่รอให้แล้วไง อุ้ย ก็ถ่ายไปคลิปวิดีโออยู่เนี่ย ถ่ายให้พ่อดู ดูดูดูอุ้ยตัวใหญ่มากอะ่ะ ไม่เคยเห็นแบบเป็นๆเลยเนี่ย เห็นแต่ที่อินเดียในคลิป นี่นี่นี่อุ้ยนี่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เพราะอูฐมัน
อุ้ย
ไดโนเสาร์ลูก
ก็มีนู่นอ่ะอูฐ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์หลุด ทำไงดีไดโนเสาร์จะกัดอูฐแล้ว
ไม่อูฐอะจะกินไดโนเสาร์ ตัวเล็ก
อันนี้คือลูกไดโนเสาร์ที่ยังไม่สูญพันธุ์
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ทำไมไดโนเสาร์หน้าตาเหมือนเด็กเลยอะ เฮ้ยชะนีชะนีชะนี เฮ้ยแค่ไอ้แค่ มีตัวร่ำรวยไหม มีตัวร่ำรวยไหมครูเรียกว่าร่ำรวย ก็คือตัวเงินตัวทองนั่นแหละ กินอึเป็นอาหาร
这么二光来，你那个干头来，少哭着的。ตัวไหนให้อาหารเนี่ย
เขาพูดภาษาอะไรอะ เขาพูดภาษาอะไรอะ
ไม่รู้
ฟังดิ ฟังดิ ฟังดิ
ไม่ใช่คนเงอะตูเป็นคนตูไม่ใช่
เขาเป็นคนต่างชาติ ระวังสัตว์กัดนิ้วมือขาด มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีตัวอะไรให้อาหารเลยเหรอ
เออไม่มีตัวอะไรให้อาหารได้เลยอะไอตัวนี้ก็จะกัด ไอนี้ก็ตัว
โยนใส่ท้อง
อุ้ยอย่าเอามันทางนี้ดิมันคันขาเว้ย
นกขุนทอง เหมือนที่บ้านนกเลยบ้านนกก็มี
มี
นกขุนทอง
ทอง
ทุ่ง
อันนี้มดไอนี้นกหมอนทองหรือเปล่า เนี่ย
กาว่าวลาย
เหมือนตัวเฮียเลย
เอ้ยแป๊บนึง
อันนี้นกขุนแผน
รอก่อน พ่อแม่
มีอีแร้งด้วย ไหนว่าอีแร้ง เห็นแต่ขี้เนี่ยขี้นกเนี่ย สัตว์ตัวใหม่ ใส่ตัวสีชมพูชมพู
มีด้วยเหรอไม่เห็น
มีดิ อโยธยา
ให้สัตว์เห็น
ถือกลับบ้าน
อย่าจับด้วย มีป่ะ
จับมาช็อตปั้งแตก
อย่าจับเลย ระวังอูฐกัดไม่มีอูฐ
ไหนอูฐอูฐอยู่ไหน ตายหมดแล้วมั้งน่ะ
อูฐแต่มันอูฐยาวหมดแล้ว
เฮ้ยน่ามีตัวอะไรนอนอยู่ตรงนั้นด้วยอะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไม่
นั่นไง
วาง
เอ็งไม่เห็นหรือไง
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวเบลเลอร์เบลล่า
เบลเลอร์เบลล่าไม่มีใครเห็นก็ตาบอดแล้ว
อันนี้เราถ่ายคลิปนี่ไงไม่เห็นอยู่
วาง
เอ็งจะเอาหญ้ามา มันโดนขาทำไมมันคัน บอกตั้งกี่ทีกี่ทีแล้วก็ไม่ฟัง
สัตว์ สัตว์
ดูก่อนดูก่อน นกขุนทอง
มีตัวเมียกับตัวผู้
นี่ไก่ฟ้าย่าง เหมือนตัวเฮียเลยอะ เฮ้ยเดินเร็วกันจังวะ เสียงเฮีย
ไก่ฟ้าจันดู
ร้องหาพ่อเหรอ
อยากให้อาหารมันอะ
อยากให้ก็ให้ไม่ได้ดิมันกินหรือเปล่า
ไม่ได้มันไม่กิน
มีกาไหม อะไรอะที่กามันพูดว่าพ่อมึงตายอะ พ่อมึงตาย
พ่อมึงรอ นู่นดูด้านหลัง
เฮ้ยเฮ้ยดูนี่ดิดูนี่ดิ <laughs> ดูดิ
นกกะลาห่วงงอก
หัวมึงอะงอก
ลองให้ดูดิ
เออ
น่ากลัวจัง
มันกินป่ะ แม่งต้องเอาชิ้นเล็กๆอะ มันทำอะไร
กลัว
กลัวขี้อะดิ แม่เดี๋ยวก็กลัว เบิดเอ้ย
ขอชิ้นหนึ่ง
ไม่แต่ว่ามันอันนี้ดิ
อยากกินหรือเปล่า
อุ้ย นี่ให้ตรงนี้ให้ตรงนี้
ไม่ยอมกิน
กลัวมันจิกอะ จิกนิ้วอะ
เออก็กลัวมันจิก
อ่ะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
กินไหม ไก่จิกกระดอเด็กตายบนปากอก
ให้ไม่ได้อ่ะอันนี้ให้ไม่ได้ค่อยขอย่าหนึ่ง ขอย่าหน่อย
เอ้ยแต่มันกินนะดูดิแตงกวาร่วงอยู่บนพื้นเต็มเลย
กินปะเนี่ย มันกินไหมเนี่ย
มันกิน
เฮ้ยอันเนี้ยมันกินเปล่า
มันไม่กินมันกินแตงกวา
อ้าว ไม่เป็นไรเสียบเอาไว้ผมมันกิน ตะวันมันหนีไปนู่นแล้ว ตะวันไม่เรียกเลย เดี๋ยวเตะเลย ขอยาหน่อย ขอยาหน่อย
โอ้ว้าว
เสียงอะไรวะ
มันดึงอ่ะ
มันดึงก็ช่างมันดิ ก็มันก็จะกินไงมันถึงดึง
เฮ้ยเธอตัวนู้นน่ะ
รอด้วยนะตะวัน อย่าเพิ่งวิ่งหนีนะ
กวาง
ถ้าวิ่งหนีเป็นเกย์
บด
บ่มีปัญหา บ่มาปัญหีอุ้ย โหอร่อยมากอะเสียงเคี้ยว
น่ารัก
อ้าว
เอ้ยเราไปดูทางฝั่งนู้นดีปะ
ดึงเลยดึงเลยดึง ฮะเดี๋ยวไปแป๊บนึง อี
แหว
แหวงอะ
น้องบอกว่าแหว
อุ้ยตะวันเดี๋ยวเพิ่งหนีนะ
ไม่ใช่น้องบอก
ยังให้ไม่เสร็จเลย เสียงเคี้ยวกรอบมากเลย ASMR เอาไปเอาไปไป
ไหนเดียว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 
อ่ะ แขวนเอาไว้
จอยความมอง
ไม่เข้าไปใกล้ๆล่ะ
ความมองเด็กไม่เคยเห็นเด็กมาก่อน
เป็นเสียงเคี้ยวที่อร่อยที่สุดในโลก อ๋อมันกินที่พื้นได้ด้วย งั้นเราก็ไม่ต้องให้กับมือดิ
โอ้แต่กินแตงกวาเข้าจมูกเลยอะ
ไม่พวกเราวางไว้ที่พื้นได้ ไม่ต้องให้กับมือได้ มันกินที่พื้นด้วย ไม่กล้าให้ที่มือก็ต้อง
ตอนนี้กวาง
กัดปากนะกัดปาก
มีการแม่งจะมุดใต้ขาด้วย
ไม่ให้กินหรอก
ดีใจ
มันรอกินตลอด อ่ะ
หมดเลยใช่ไหม
ขอตกไว้กันแล้วกัน
นั่นน่ะ
ไปมาแล้วไง
ไม่กล้าให้กับมือ
ก็มันไม่ให้กัน ให้มันสิลูก
รู้จะของรู้จะหมดตะกร้าแล้ว
ให้มันลูก
ตะวันเดินเร็วจังก็เลยต้องเดินเร็วตามเลยเนี่ย
ขาเดินเร็วกว่า
ผีวิ่งมาแล้ว ผีผี
คนเว้ย
ผีเว้ย
คน
ผี ตัวอะไรอะ
เฮ้ยตัวอะไรอะสัตว์อะไม่เคยเห็น
มีอีกที่หนึ่งมีตรงนึง
มีปลาไหมมีจระเข้ไหมมีอะไรไหม
มาเร็วมาเร็ว
ขอย่าหน่อยขอย่าหน่อย
ไปทาง
หยิบดิ
ตรงนู้นอะ ตามมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่ยังไม่เก้
เมียวเมียว กินแทนเลยไม่กินเดี๋ยวกินแทนเลย อ๋อต้องโยนลงไป เข้าไปกินด้วยได้ไหมเนี่ย
ไหนว่ากวาง
กวางผานู้นไง
นี่ทางนี้
นู้นไงกวางผา
ไปทางนี้
แป๊บนึงให้ตัวนี้แป๊บ
อันนี้กวางผี อันนี้กวางผีวิไอตัวนี้น่ารัก
วางพื้นได้เดี๋ยวมันก็
ไอตัวนี้น่ารัก
นี่แล้ว
ตัวเล็กๆกันนะ
นี่มานี่ตรงนี้แล้ว
เออ เฮ้ยร้อยดิโอ้โหยังไม่ทันให้เลย
เธอยังไม่ลองเลย เอายาเพิ่มได้
ไปดูเสือ
เออเรามาถึงตะวันไม่ได้มาถึงปันนาไม่รอมาถึงตะวันไม่รอ
ขา ขา
เต่า
เต่ามันกัดนิ้วได้นะเนี่ย
เต่าหันตูดให้
เต่าตัวบิ๊กเบิ้ม
อย่าไปดูเสืออีก
เย่
เฮ้ยมีเสือด้วยเหรอ
นี่ทาง
มีทำไมจะไม่มีจะบ้าเหรอ
แสดงว่าต้องมีเนื้อด้วย
แล้วเองจะไปให้เนื้อกับมือเลยเหรอ
เดี๋ยวไปตรงนี้อีก
กัดมือขาดเลยนะ ไอ้นี่ก็กระโดดรถเต้นอย่างเดียวเลยลิงหางแดง
แม่เติมอาหารเพิ่มด้วย
โอ้ยนี่ที่มือยังให้หมดเลยนี่ในทางนี้เนี่ยลิงเนี่ย
วิลิงจมูกเหลือง
ลิงหางแดง
แต่ทำไมลิงมันจมูกสีเหลืองๆวะ
นี่ตะวันให้นี่ได้แตงอ่ะเนี่ย
เอา
<laughs> มันเอาเข้าไม่ได้
แตงนั้นน่ะเออ
ไอ้ต้องเอาแตงเล็กๆเฮ้ย
อันนี้ใหญ่ไปน่ากลัว
สมหน้าเลย ดูความฉลาดของลิง
เอ้าดูตะวันนี่
เฮ้ย
ตะวันเป็นไรอ่ะ
อ๋อ ดูมันทำหน้า ตกหมดแล้วเนี่ย
ให้มันดิ
ตอนไม่เก็บอ่ะ มันยังกินได้ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันข่วนมือฉันด้วย
แล้วมันโดนไหม
โดนเจ็บอยู่เจ็บ
เจ็บอ่ะ เลือดออกไปดูดิ
ไม่ แต่มันเจ็บ
ก็มันจะเอาไงมันคิดว่าเองจะแย่งมัน มันคิดว่าเองอาจจะแกล้งมันเฮ้ยดูดิดูดิ นกแก๊กนกกาบัว นกอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยดูงูนี่ดิ
ไหน
อะไรอะ
อุ้ย
ไหนไหน สวัสดีครับ
อ่ะถ่ายรูป
กัดไหม
ถือถ่ายรูป
เอา
เอาตะกร้าวางก่อนก็ได้
เอาตะกร้าวางเลยลูก
ดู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 
เอาตะกร้าวางไอ้กะว่ากร้าวางเออวางได้แล้วก็ถ่ายรูป
เขาวางโทรศัพท์ไว้นี่ดีกว่า
ทำไมงูมันนิ่งจัง
ถ่ายรูปมาแม่ถ่ายรูปนี่มาจะถ่ายรูปงู
ไหน
งู
ไหนอะ
ถ่ายดินี่มันถืออยู่นี่ไง แม่ถ่ายรูปมันดิ
ใครวะ
ที่มือมันไงปนาให้มาถ่ายดิ
แล้วว่ามองเห็นที่ไหนละงู
อ่ะปังถ่ายปนาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กัด
นี่ไงนี่ไง
เออให้ฟัง
นี่ถ่ายเป็นวิดีโอ
ฮะ
ไม่กัดใช่ไหม
ไม่แน่ใจลูกแน่ ไม่กัดลูก
งูมีพิษไหมเนี่ย
ตกใจหมด
มีพิษ
นี่นี่
เลย
มีพิษมันกลับหาไม่ขาดไปแล้วมั้งหวัดดีดอมดอม
ว่าแล้วเห็นหัว
สีสวยว่ะ
ทำไมมันไม่ขยับเลยอะ
อันนั้นมันไปท่อนโลกอันนี้เหลือม อันนี้โออา
โอ้โหทำไมงูไม่ขยับเลยอะ
ตัวใหญ่อยากลองถือไหมล่ะ
อู้
แมว
ทำไมงูไม่ขยับเลยอะ
หลับเลย
แล้ว
ลองถือดิลองถือดิ
หลับ หลับหลับคามือ
ระวังนะมันตื่น
ตื่นมันกัดหาไหมเนี่ย
จับงู ไป
ตื่นมาขับ
ไปยังลูก
ตื่นมากัดหาไหมไงไอตะวัน
แล้วโยนให้หมี่ได้ลูกแตงกวา
เออ
แต่ว่าให้หมีได้ ไหนหมีวะ
ไม่ใช่ผม
โอ้ยเสือชีต้า
เสือชีต้า
ระวังสัตว์กัดเอ้ยมันไม่ใช่เสือชีต้า เสือดาว ชีต้าบัดพอง ดูดีๆดิไม่ดูชื่อมันน่ะ ให้ไม่ได้เนี่ย มันกัดทีเดียวนี่มันมือขาดเลยอะ
เสือ
โยนเข้าไปได้ไหม
เอ็งก็ปีนขึ้นไปดิ
บ้าเลย
จะบ้าเหรอ
เอาก็เอ็งบอกจะเดินเข้าไปหามัน
แล้วบอกว่าให้
ไม่ มันมีประตูเปิดตรงนั้นอยู่
ปันน้ำใจให้สัตว์ป่า ไม่ขอให้ได้เฉพาะคนที่ดูแล
เราก็ได้นะ
เข้าไม่ได้
ได้
เข้าไปปั๊บหัวขาดแน่นอน
ไปได้ไหม
เข้าไปให้มันกินไง ถามได้ ไม่คิดเลย
อุ้ย
ขี้เองอะ
ไหนหมี
แล้วเองกล้าให้อาหารกับมือมันไหมล่ะ หมีมันก็กัดตายได้นะหวัสดีจ้ะ สุดสวยของป้าของจ้า อันนี้เสือป่า เสือป่า เสือป่าอะไรล่ะ เสือป่า แล้วมันอยู่ไหนอะ
หมีปะ
อู้เสือป่า เสือป่า อู้นี่ไงหมี หมี น่ากลัว เอ้ย มันไม่ใช่หมี
ขอหรือบินตุน
มันไม่ใช่หมี
กรุง
บินตุรง บินตุรงหมีกระรอก
หมี
หมีขี้หมา ทำไมมันนอนนิ่งอีกแล้ว อ๋อ มันไม่นิ่งแล้ว
หลับอยู่
หลับก็บ้าแล้ว มันยังเลียปากอยู่เลย มันยังเลียปากอยู่เลย หลับก็บ้าแล้ว
เธอหมีบอกว่าน่ะเสียบ
เออ 3-4 คนเนี่ยน่ากินจ้ะโดยเฉพาะไดโนเสาร์นู่น
อะไรอ่ะหมีบอกว่าอยากเล่นรถเลย
เสือลายเมฆ เสือลายเมฆ
แล้วไหนอะเสืออะไรเมฆ
อยู่ในมือเองอะ ไม่เห็นเหมือนตัวอะไรไม่รู้แบบ
เสืออยู่ในกรง
มีสองกรง
นี่ไงเสืออะไรนี่
ตัวเล็กจัด
มีคาปิบาร่าไหม มีคาปิบาร่าป่ะ
อี
ตัวเฮียนะเป็นสัตว์ป่ะ
ระวังสัตว์กัด
ก็เป็นดิ แล้วตัวอะไรเราระวังสัตว์กัดตัวไหนอะเสือป่ะ หรือสิงโต สิงโตมันต้องอยู่ในกรงที่แข็งแรงเฮ้ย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 
อะไรอะ
นี่ไง เสือโคร่ง เฮ้ยได้ไง เสือ
อู้เต็มเลย
ตัวเบลเลอร์เต็มเลยอะ
นั่นไง อุ้ยเสือเป็นภาพเต็มเลย
เสือเต็มหมดเลย ระเบิดแหละ มีตัวไหนที่มันชัดๆบ้างไหม เฮ้ยทำอะไรอ่ะสกปรก
ตัวอะไรอ่ะ ก็แหละ
สกปรกดีๆแหละ
ชื่อภูกระดึง มันเป็นหมี
เพศเมีย
เพศเมีย
มีอันนี้ไหมหมีแพนด้า
ไง
ไม่มีอ่ะเพราะอะไรไป
ต้องดูจากตรงนี้ปะ
ต้องปีนขึ้นไป อ๋อ มันอันตรายก็เลยต้องกงอยู่สูง ถ้าโทรศัพท์ตกนี่ทำไงน่ะ
เออ
สวยดิ
เออ
หมี
อันนั้นมี
หมี
มันทำอะไรอ่ะ
ไม่ออกค่ะ เดี๋ยวไอ้ขาตกลงไป
ไอตัวนั้นมันทำอะไรดูดิดูดิ
โอเค ไปกันต่อ
เขี่ยเล็บมั้ง
เห็นปะ
เกาไข่
ไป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 
น่ากลัวจัง
เฮ้ยหลบหน่อยดิจะขึ้นไปบ้าง